สวัสดีครับ ผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็น Toyota C-HR นะครับ Hybrid High นะครับถือถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น สำหรับ Honda ไอ้ Toyota C-HR เลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> สำหรับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับ คือ ในการประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราการกินน้ำมัน ยี่สิบสี่จุดสี่ ต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถ ประหยัดน้ำมันนะครับ ในช่วงยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับ Toyota C-HR นะครับ Hybrid High นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของภายนอกรถก่อนนะครับ ในส่วนของภายนอกรถนะครับ ถือว่า สีค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ สีนะครับ ในส่วนของสีนะครับ ตัดหลังคาดำนะครับ ตัวรถจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ อันดับแรกนะครับ มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยนะครับ มาตรฐานโรงงานนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นระบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ มีมาให้เรียบร้อย นี่นะครับ มีสปอตไลท์มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนหน้านะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนหน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์กันชนหลังก็มีอยู่ สี่ จุดนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High นะครับ ถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้เราขายแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน โลนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ถือว่า สวยมากนะครับ คันนี้รถไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ อ่า ในส่วนของกันชนหน้านะครับ เจ้าของเดิมนะครับทำการใส่สเกิร์ต มาให้รอบคันเลยนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ อ่า นี่นะครับ อันตรงนี้จะเป็นโลโก้จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ warranty เครื่องยนต์สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ warranty เครื่องยนต์นะครับ เกี่ยวกับระบบไฮบริดทั้งหมด ห้า ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ในส่วนของ warranty ของแบตเตอรี่นะครับ ของ Toyota Motor ก็รับประกัน สิบ ปีนะครับ ลูกค้าอุ่นใจได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลว่าแบตรั่ว สองสามหมื่นนะครับ สิบ ปีนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เจ้าของเดิมทำการเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นแม็ก เลนโซ่นะครับ ในส่วนของยางนะครับ เราทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ขนาดยางจะเป็น สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ผมขอย้ำนะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานนี้นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ สี่เส้นนะครับ ล้อแม็กถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวจะเป็นระบบ แอล อี ดี มาให้ถือว่าค่อนข้างมาตรฐานนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตยี่ห้อนี้ครับ มีสเกิร์ตมาให้นะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High นะครับ ถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของข้างประตูรถก่อนนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ดูครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ แผงข้างประตูนะครับ เป็นทูโทนตัดนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ กระจกมองข้างสามารถพับไฟฟ้านะครับ เลนกระจกซ้ายขวาก็เป็นระบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างจะมีระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ นี่ครับ บี เอส เอ็ม ก็คือเวลารถที่วิ่งมาใกล้ๆนะครับ จะมีไฟเตือนตรงนี้นะครับ ให้เราขับรถเหมือนก็เตือนว่าระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าว่าตอนนี้นะครับจะมีรถสวนนะครับ นี่นะครับอ่ะนี่นะครับสเกิร์ตรอบคัน นี่นะครับ ในส่วนของประตูหลังประตูหลังขวานะครับ สติกเกอร์ของเดิมอะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะครับสำหรับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นนะครับ เรามาชมความเดิมของรถนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นที่ล็อกเด็กนะครับ กันเด็กเปิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับ น็อตซอกประตูนะครับ ประตูหลังขวานะครับ ก็ยังเดิมสนิทเลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับ นี่นะครับ ในส่วนของล้อแม็กหลังนะครับ จะเป็นนี่นะครับ ล้อแม็กหลังเลนโซ่นะครับ ขนาดยาง สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เราอันนี้เราเปลี่ยนยางให้ลูกค้านะครับ นี่ดูดูลายได้นะครับ ยางใหม่นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ต่อเนื่องได้อีก สอง ปี สาม ปีนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับอ่าในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านด้านท้ายรถมีสปอยเลอร์มาให้ดูดูค่อนข้างหรูหรานะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เสาอากาศเป็นครีบปลาฉลามมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตหลังอันนี้เขาแต่งเพิ่มมานะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ นี่นะครับ ปลายท่อคู่นะครับ เป็นการดีไซน์สเกิร์ตถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายอยู่ สี่ จุดนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นนี่นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็น Daylight ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ เพิ่มความหรูหรายามค่ำคืนนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากเลย อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีที่บังตานะครับ เวลาเรามีของมีค่าวางก็คือเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นข้อดีนะครับ อันอ่าประเด็นต่อมานะครับ ตะเข็บกาวนะครับ ท้ายรถนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตะเข็บกาวเดิมนะครับ ไม่หัวน็อตฝาก็หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ สี่แสน บาทนะครับ ในส่วนอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบหมดนะครับ อันนี้จะเป็นกระป๋องเติมไอ้นี่นะครับ เวลายางรั่วนะครับ เติมไปเพื่อให้อุดรอยยางรั่ว แล้วก็มีที่ปั๊มปั๊มลมรถนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ เลขไมล์เรารับประกันให้นะครับ ชนหนักน้ำท่วมเราก็รับประกันให้นะครับ รถของเราเราเราคัดสรรรถที่มีคุณภาพนะครับ มาให้เลย คันนี้นะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High ครับ ถือว่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนด้านซ้ายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ ยางใหม่เช่นเคยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ สอง สอง ห้า ห้า สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ประตูฝั่งซ้ายหลังนะครับ ดูนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ หัวน็อตนะครับ หัวน็อต หัวน็อต หัวน็อตประตูนะครับ เราก็เน้นเดิมจากโรงงานนะครับ เลขไมล์ในส่วนเลขไมล์เรารับประกันให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ตะเข็บกาวเดิมหมดเลยนะครับ อ่า ถ่ายเพจเนี่ยครับ ในส่วนของรถนะครับ เพจปี สองพันสิบแปด แท้เลยนะครับสำหรับ Toyota C-HR High คัน Toyota C-HR คันนี้นะครับ คือไมล์แท้นะครับ ในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ ก็ดูจากตะเข็บกาวนี่ก็เดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะครับ รถของเรานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ แผงประตูนะครับ ในส่วนของแผงประตู อ่า ตัดกระเทานะครับเพิ่มความหรูหรานะครับในส่วนของแผงประตู หน้าซ้ายนะครับ นี่นะครับหรูหรามากนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็ถือว่า กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับตัดกับไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ Hybrid High นะครับถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับนี่นะครับโลโก้ นี่นะครับมีไฟหน้านะครับ กลางคืนนี่จะสวยมากนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota C-HR Hybrid High นะครับถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เสียงเครื่องถือว่าค่อนข้างเงียบมากนะครับแล้วตอนนี้เรายังสตาร์ทเครื่องอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับ เติมจากโรงงานนะครับตะเข็บกาวฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงนี้ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายก็ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับผมจะพาดูตรงเบ้าหัวโช้คนะครับเบ้าหัวโช้คนี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับคานหน้านะครับ คานหน้านี่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับเดิมหมดเลยนะครับ ซอกเดิมหมดเลยนะครับ สำหรับ สำหรับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับเครื่องยนต์จะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ในส่วนระบบของ Hybrid นะครับ Hybrid เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้ ทางศูนย์ Toyota เรารับประกันให้ ห้า ปีนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ Hybrid ก็คือรับประกัน สิบ ปีนะครับ เครื่องยนต์นี่ก็คือรับประกัน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ในส่วนแบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปีไม่กำไม่กำไม่กำหนดระยะทางนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ถือว่าค่อนข้างเงียบมากนะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นี้นะครับถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่ ต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับระยะทางนะครับ ถือว่า ในช่วงที่น้ำมันแพงอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับลูกค้าที่มองหารถประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมนะครับ ในส่วนของ ภายในรถนะครับอ่า เดี๋ยวผมขออีกนิดนึงนะครับอันนี้ในส่วนนี้คือจะเป็นกล้องนะครับ กล้องสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High รุ่นนี้นะครับจะมีเรดาร์มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านในรถนะครับ ในส่วนของกุญแจรถนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ กุญแจมีมาให้สองดอกนะครับ ดูจากสภาพเบาะนี่นะครับ ผมบอกตรงก็ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะค่อนข้างใหม่มาก ดูพวงมาลัยดูทรงสปอร์ตมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผม นี่นะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ถือว่าแอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับ Airbag มีทั้งหมด เก้า ใบนะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากนะครับสำหรับ อ่า Toyota C-HR คันนี้นะครับ ในส่วนระบบ Air นะครับ Air จะเป็นระบบ Air Auto เรียบร้อยนะครับ ภายในดูดีไซน์ล้ำมากนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของจอเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะครับ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ หรือจะเป็น Navigator ก็มีนะครับสำหรับ นี่นะครับ นี่นะครับ Navigator นะครับ สามารถเลือกศูนย์ Toyota ใกล้บ้านได้นะครับ ว่าระยะทางนี้อีกกี่โลกิโลได้หมดเลยนะครับ หรือลูกค้าต้องการเข้าศูนย์ที่ไหนนะครับสำหรับของ Toyota นะครับ มีมาให้เรียบร้อย หรือลูกค้าต้องการเลือกนะครับ ว่าจะไปที่ตำแหน่งไหนที่ใกล้เคียงอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนี่นะครับ บอกเลยนะครับ ว่าโรงพยาบาลใกล้คุณก็คือ โรงพยาบาล โรงพยาบาลการุณเวชเนี่ยครับ การุณรัตน์นะครับ นี่นะครับ ระยะทางนี้ใช้ในการเดินทาง สี่จุดแปด กิโลนะครับ นี่นะในส่วนของด้านเครื่องเสียงรถนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
No
นี่นะครับเครื่องเสียง
ฉันกำลังยืนอยู่บนภูเมฆนี่แล้วพอฉันถูกแปลงเป็นสู้กัน
ในส่วนของพวงมาลัยนะครับสามารถปรับเครื่องเสียงได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ
สิ่งที่เหมือนนางฟ้าชัดๆนี่ฉันอยู่บนสวรรค์แล้วใช่ไหม
นี่นะครับ สามารถรับโทรศัพท์ผ่านทางมือถือได้เลยนะครับ เอ้ย ผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะครับ ในส่วนของสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ในส่วนของ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ก็จะมีเรดาร์มาให้มาตรฐานเลยนะครับ มีเรดาร์มาให้นะครับ หรือจะมีไอ้ระบบวิ่งอยู่ในเลนนะครับ นี่นะครับ เวลาเราวิ่งออกนอกเลนนะครับ พวงมาลัยมันจะดึงกลับเองนะครับ เพื่อให้วิ่งตรงเลนนะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบมากนะครับ ในส่วนของระบบ บี เอส เอ็ม ก็มีนะครับ จะมีสัญญาณเตือนเตือนอยู่กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ สัญญาณเตือนปิ๊บปิ๊บเวลารถที่มันวิ่งผ่านนะครับ เพื่อให้เราเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นระบบพับไฟฟ้านะครับ มาตรฐานเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่มองอยู่คันนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เก้า ใบนะครับ Air Auto Navigator มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ อ่ามีเรดาร์มาให้ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นท็อปนะครับ หรือจะมี ตัววิ่งอยู่ในเลนรถนะครับ เวลาเราวิ่งออกนอกเลนนะครับ จะมีสัญญาณเตือนนะครับพวงมาลัยจะดึงกลับมาถือว่า จะเป็นเทคโนเทคโนโลยีใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนหน้ารถ มีอยู่ สี่ จุดนะครับ ในส่วนของกันชนหลังก็มีอยู่ สี่ จุดนะครับ นี่ถือว่าค่อนข้างครบมากนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้ดีไซน์หรูหรามากเลยนะครับ มีระบบ วี เอส ซี วี อาร์ ซี นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ มี อี วี Mode มาให้เรียบร้อยนะครับ มีเกะกลางนะครับ มีที่วางแก้วอยู่สองตำแหน่งนะครับ ภายในรถนั่งถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ ภายในภายในเป็นสีดำนะครับ ผ้าหลังคาก็เป็นสีดำถือว่าค่อนข้างมาตรฐานเลยนะครับ สำหรับ Toyota C-HR คันนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของด้านเบาะหลังนะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนี่ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ เราสามารถ นี่นะครับ เปิด หยิบของได้นะครับ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ หรือลูกค้าต้องการไปซื้อของที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ สามารถวางออกมาข้างนอกได้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ สามารถพับได้ซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะครับ นั่งสบายนะครับ ขานี้พอดีเลยนะครับ ถือว่านั่งสบาย ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของ belt นะครับ ก็มีมาให้สามจุดเลยนะครับ ในส่วนของ belt นะครับ แผงข้างประตูนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวาและซ้ายนะครับ ถือว่า สามารถอำนวยความสะดวกได้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ มีที่วางแก้วมาให้ สำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ จะเป็น Toyota C-HR Hybrid High นะครับ ถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้เรามานำเสนอขายนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ในส่วนของ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ข้อดีก็คือ warranty ของเครื่องยนต์เกี่ยวกับระบบไฮบริดนะครับ รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็รับประกัน สิบ ปีนะครับ จาก Toyota Motor โดยที่ว่าไม่กำหนดระยะทางนะครับ สำหรับ Toyota C-HR นี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ มองหารถดีๆนะครับ อันนี้เราก็นำเสนอเช่นเคยนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางก็ใหม่สี่เส้นนะครับ อุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ เราตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ นี่นะครับ สำหรับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เราก็มีแคมเปญให้นะครับ สี่ ปีนะครับ จะเป็น สองจุดแปดเก้า นะครับ ห้า ปีจะเป็น สามจุดสองห้า นะครับ หรือ หก ปีจะเป็น สามจุดแปดเก้า นะครับ ค่างวดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดเริ่มต้นที่ หมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุด สำหรับยุคนี้นะครับ ยุคที่น้ำมันถือว่าค่อนข้างแพงมากนะครับ Toyota C-HR Hybrid High คันนี้นะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ออปชั่นนะครับ ออปชั่นถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์นะครับ มีระบบ บี เอส เอ็ม มาให้เรียบร้อยนะครับ มี Cruise Control Airbag เก้า ใบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าค่อนข้างครบมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ หรือลูกค้า ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์รองรับให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ รถของเรานะครับ เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ไมล์แท้นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล เรารับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ก่อนออกรถถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับกับเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ